แต่ทำไมกินไม่ฟังอ่ะ ฮ่า
โดดเลยลูกสองขาพร้อมกัน
ตั้งแต่
ลูกกระโดดได้เคยกระโดดแล้ว
อี
เออ โอ้ดีขึ้นนะกระโดดดีขึ้นมา ดีขึ้นดีขึ้นโดดเลย เออ แทงเข่าสูงสูง อืม แทงเข่าตรงๆเลยลูกแทงสูงสูง
แล้ว
อืม เออ
แล้ว
อืม
อันใช่ไหม
เออโดดต่อโดดต่อ เออแทงเข่าสูงสูงยืดตัวนะแทงเข่าสูงสูง เออ เออแทงเข่าดี อ่าเอาไปต่อลูกต่อ ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ เบาๆอย่าอย่าใช้แรงเยอะเพราะมันจะใช้ต้อง ต้องใช้แรงกับสีส้ม
สีส้มใช้แรง
ใช้แรงเยอะกว่าอันนี้อันนี้หนูไป
ไว้ อันนี้ใช้กี่ชั่วโมง
สิบนาทีตอนนี้ผ่านไปแล้วสอง ไม่ต้องรีบเด้อค่อยๆไป
เออ เก็บแรงอ่ะ
ใช่เก็บแรงมาเบาโดดเบาๆเออมัน relax อะมัน recovery
ป๊า
ถอยเอาไหมถอย
อย่า จะได้ถึงสไลเดอร์มาแล้วป๊าป๋าคือใกล้จะถึงไฟสีส้มแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่อ่าโดด เอออ่าต่อไปสีส้ม ใช่โดดไปเลยโดดไปเลย
ยี่สิบ
อืม อืมโดดแทงเข่าสูงสูง อืม แทงสูงสูง สูงกว่านี้อีกแทงแทงเข่าสูงสูงเลยลูก แทงสูงๆเลยโดดพร้อมกันสองขา เยี่ยม อืมดีมากลูก
เราต้องยิง ก็ก็คิดโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สองขาพร้อมกัน
อะไรให้แบบ
เออเฮลอ่ะ พร้อมกันสองขาลูก
อีกเหลืออีกห้าอันหนู
ใช่ใช่
สี่
อืม
สาม สอง ห้ามยิงตรงที่หนูว่าเหลือเหลือแค่สองอัน
อืม
เฮ้ย
โอเคมาต่อ ไม่รีบตรงนี้ไปเรื่อยๆลูกตรงนี้ไปเรื่อยๆสีเหลืองไปเรื่อยๆ ไม่กระโดดกระโดดสองขา ไม่สองขาพร้อมกัน ต่อไปเลยต่อไปเลย เออ สองขาพร้อมกัน อืม
ถ้าเล่นเกมยิงปืนถ้าเล่นเกมยิงกันถ้าเล่นเกมยิงปืน ถ้าเล่นเกมยิงกัน พูดไปว่ายิงกัน
อ่ะ ครั้งที่สาม เยี่ยม เยี่ยม ยกขึ้นมาก็ได้ ยกพร้อมกันนะลูกข้ามไปพร้อมกันเลย อืม อืม
เจ็ดใช่ไหม
ใช่ สองขาพร้อมกันแทงสูงสูงแทงเข่ายกสูงเลย เออ อืม ต่อเลยต่อเลย เออ มาลูกมาต่อมาต่อ อีกครั้งสุดท้ายเร็ว ไม่ไม่ไม่ลูกมา มากระโดดก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบฐานนี้ละ หนูมาเลยตอนนี้กำลังดีถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลยลูก ถอดเสื้อแล้วโดดเลยไม่ต้องกลัว ถอดเลยถอดเลย เบาๆนะอันนี้ไม่ต้องรีบป้าบอกแล้วว่าไปเรื่อยๆ มันเหมือน recovery เออ เบาๆโดดเบาๆ
เนี่ย
เออแทงเข่าสูงๆได้ไหมลูก โดดแล้วแทงเข่าสูงๆ เหนื่อยเนี่ย เหนื่อยไหม อืม เออ
ใช่อ่ะ ป๊าป๊า มันมันสามารถทำแบบนี้ได้ไหม
อืม
ห้ามหลับตาแต่ต้องดูประชันแบบห้ามหลับตา
อืม
ทำได้ไหม
ทำได้มั้ง หนูหนูยกอันนี้ก่อนเก็บไปแล้วนั่นก่อน เก็บไปตัวเนี้ยเนี่ยที่มันล้มอ่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ เนี่ยเราโดนเหยียบแล้วน่ะมันล้มเห็นไหมนั่นน่ะ อืม ใกล้ไปอยู่ตรงกลาง เออเออตรงนั้นแหละมา มาเริ่มใหม่ไม่ใช่ตรงนู้นเริ่มหนึ่งใหม่ เริ่มใหม่ แทงเข่าสูงสูง อืม เยี่ยม โดดแล้วลูก หนูอย่าโดดตรงๆอย่าอย่าอย่าเฉียงลูก โดดเข้าไปตรงๆเลย เออ ใกล้ละใกล้ละ อืมใกล้แล้วลูกจบละอีกนิดเดียว ต่อเลยลูกต่อเลย อย่าอย่าโดดอย่างนี้ สองขาพร้อมกันแทงเข่าสูง ตัวยืดยืดหน่อยใช่ไหม เออ ครั้งสุดท้ายใช่ เยี่ยมจบฐานที่ สอง